สวัสดีนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนายสวัสดีครับคุณ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับครับอย่าพูดชื่อผมครับอย่าพูดชื่อผม
นี่สวัสดีครับผม อ่าได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ
โอเคครับผมตอนนี้เรามาอ่าอยู่ในรายการของคุณไอซ์นะฮะ
ครับ ครับผม
วันนี้เป็นการสัมภาษณ์คุณไอซ์
ครับ
ที่มาที่ไปของการอยู่เรือนจำบางขวางครั้งนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่เคยติดคุกไม่เคยติดคุก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ หลายๆคนนะครับอยากรู้ประวัติของคุณไอซ์นะครับว่าเป็นมายังไง
ครับ ครับผม
มองเห็นหรือเปล่า
เห็นครับมันเป็นแนวแบบอเมริกาคือเรา
โอ้
เออเป็นเมก
จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของช่อง
ใช่
อ๋อ
นี่ท่อนบนเมกาท่อนท่อนกลางญี่ปุ่น
อ่านี่
เออ
ท่อนล่างนี่ออกแบบพวก
ห้อยพระ
แอล เอ แล้ว
แอล เอ จักรยาน
เออ
ไม่ใช่
ร้อยเอ็ด
อ๋อ
อันนั้น
อ้าว
อ้าวอะไรวะมั่วตัวไปหมด
คุณแล้วคุณล่ำไรขัดเขาทำไมคุณคุณนาย
โอ้โหปล่อยกูเลยด้วย
อ่าครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็เจอกันคลิปวิดีโอใหม่
อ่าสวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุก
ครับผม
ครับเลยครับ
คนครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดง่ายๆเลยคือว่าวันนี้เดี๋ยวพวกคุณจะมาสัมภาษณ์ผมใช่ไหม
ใช
ใช่ครับ
่
อ่าผมก็เดี๋ยวผมจะเป็นแขกรับเชิญให้กับ
ผม
อี พี แรกแล้วกันเนาะ อี พี ต่อไปก็อยากให้ใครมาก็บอกได้นะฮะแต่ว่า อี พี นี้ขอเริ่มเป็นผมก่อนนะเปิดหัวด้วยผมก่อนเพราะว่าผม ก็คือผมเป็นคนภาคใต้ก็คือเป็นคนสุราษฎร์ธานีนะครับผมเกิดที่เวียงสะนะครับผมบ้านซ่อง
อืม ย้ายมาอยู่ที่เนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไหร่
เอ่อผมย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนประมาณผมจบม หก ก็ประมาณสิบสามขึ้นม หนึ่งมาขึ้นม หนึ่งที่นี่
อ่าแล้วทำไมคุณไอซ์ถึงมาอยู่ที่นี่ครับ
เอ่อเพราะว่าพ่อกับแม่ผมเขาแยกทางกันนี่ดีกว่าครับ
พ่อไปซ้ายแม่ไปขวาอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือพ่อกับแม่ผมแยกทางกันก็คือพ่อผมอยู่ที่สุราษฎร์เหมือนเดิมแต่ว่าแม่ผมมามีแฟนใหม่ที่นี่ก็คือต่างคนต่างมีแฟนใหม่อะ
อ๋อ
อืม
แหละเออหย่ากันเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วผมก็เลยย้ายมาอยู่กับแม่ที่นี่แฟนแม่ทำงานอยู่ที่นี่
อ๋อ
ใช่ผมก็เลยได้มาอยู่ที่นี่ครับผม
ก็ก็ตามมากับแม่ตอนนั้นประมาณอายุเท่าไหร่นะตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
ตอนนั้นผมมหนึ่งก็ประมาณสิบสาม สิบสี่ประมาณนั้นแหละเออสิบสอง
สามอืม
สิบสามประมาณนี้แหละเมื่อก่อนผมอยู่ห้องเช่าอันนี้
อืม
บ้านนี้มาซื้อได้ประมาณสี่ปีได้แล้ว
อืมตอนแรกตอนแรกอยู่ห้องเช่าอยู่กับพ่อกับแม่
ประมาณสามสี่ปี ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วมาเรียนวังทะลุนี่ตอน
ไม่ใช่ผมไม่ได้เรียนมังทะลุ
เอ้า
ผมเรียนประภาส
เรียน
ประพาส
เรียนประภาส
เอ้าแสดงว่าผมเข้าใจผิดมาตลอดเนี่ยไอ้ใครให้ข้อมูลมาเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
สัตว์เอ้ย
คุณน่ะมั่วเอง
เอาเหรอ
ใช่ใช่ ก็คือว่าตอนนั้นอายุประมาณสิบสาม สิบสี่นี่แหละครับก็คือผมเพิ่งมาอยู่นี่มาแรกๆได้สักพักนึงแล้วแหละแล้วนี้ไปดูคลิป YouTube แล้วไปเจอช่องพี่เสือแล้วก็ลงคลิปว่ามาส่งพี่ปาล์มที่ปาจีนผมก็เลยไปถามเพื่อนๆว่าเออพี่คนนี้เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่แถวไหนของปาจีน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
หาอะไรวะน่ะ
คุณคุณพูดไปก่อนผมผมชิมน้ำผมชิมน้ำ
อ๋อชิมน้ำเอากินได้เลยก็ไม่มีปัญหากินได้เลยกินได้เลยกินได้เลย
น้ำ อ่าโอเคครับ ครับครับขอโทษครับ
เออกินได้เลยก็คือว่าผมก็เลยไปถามเพื่อนๆว่าบ้านพี่ปาล์มเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเห็นเขาบอกว่าอยู่ในปาจีน เพื่อนๆก็เลย <coughs> บอกว่าเขารู้จักบ้านแล้วก็เลยพามาที่ลานนะครับถ้าใครเคยดูคลิปก็จะรู้ว่าตรงลานหน้าบ้านพี่ปาล์มมันคืออยู่ตรงไหนผมไม่ได้แบบว่าจะมาถ่ายคลิปกับเขาหรอกตอนแรกคือว่าจะมาถ่ายรูปกับเขาแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบเออชวนถ่ายคลิปด้วยเพราะว่ามันจะมีแก๊งเด็กรุ่นรุ่นเดียวกับผมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มาพร้อมกันแล้วก็ถ่ายด้วยกันเมื่อก่อนมันจะมีอยู่สามคนที่มาพร้อมกันนะออกไปแล้วหนึ่งคนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ตามไปแล้วเหลือแค่ผม
อีกคนหนึ่งชื่ออะไร
ชื่อท็อปชื่อท็อปเพราะอีกคนนึงอ่ะมันได้มาบ้างไม่ได้มาบ้าง
อืม แต่ของไอ้นี่ก็คือจะอยู่กับปาล์มกับเจมเป็นหลักเลย
ใช่ใช่ครับได้มานอนเบ้านเขาครั้งแรกก็คือตื่นเต้นนะตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันสนุกอ่ะก็เราได้ถ่ายคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
เขาก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสไอซ์เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเอ่อได้ถ่ายคลิปกับเขาแต่แต่มันสนุกอ่ะเออมันเขาอยากแกล้งอะไรเราเราก็ให้เขาแกล้งได้ตอนนั้นเพราะว่าเราสนุกเออแม่ผมก็เป็นห่วงนะตอนนั้นอ่ะแม่ผมก็บอกว่าเฮ้ยเจ็บบ้างไหมเออเวลาเขาเล่นแรงๆอะไรอย่างเงี้ยผมบอกไม่เจ็บเพราะว่ามันคือการทำงานก็รู้เริ่มรู้ภาษาแล้วอ่ะตอนนั้นเราไม่ใช่เด็กแล้วไงเข้าใจไหม
เอาแสดงว่าแต่แรกก็คือไม่ได้ไม่รู้ภาษาเลยแบบพูดไทยไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่พูดไทยไม่ได้บอแบ๊ะบอแบ๊ะอย่างเดียวเลยตอนนั้น
พูดไทยไม่ได้เลย อ่าส่วนใหญ่พูดภาษาเทพใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ตอนนั้นพูดภาษาเทพ
อุ้ย
อย่างเช่นอย่างเช่นไหนลองพูดดิ
จูหลิงต่างบง
โอเค ถือว่าผมฟังออกผมผมผมเรียนมา
ประมาณนั้น อ่าคุณเข้าใจใช่ไหม
ที่ไอ้พูดก็มีเหตุผลนะเมื่อกี้
เข้าใจครับเข้าใจ ใช่ใช่ใช่
ใช่นั่นแหละแต่ว่าหลายๆคนเคยถามว่าแบบเวลาพวกพี่ปาล์มพี่ตีพี่เจมส์แกล้งอะไรอย่างเงี้ยเคยโกรธเขาบ้างไหมมันต้องมีนิดนึงอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
เสร็จงานมันก็คือโอเคถ้าคนทำงานด้านเนี้ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าที่เราทำอ่ะมันคือแค่หน้ากล้อง
อืมอืม
คือการแสดงทั้งนั้นผมอยู่กับพี่ปาล์มก็ประมาณสี่ปีนะสี่ปีห้าปีนะใช่มันไม่ได้แบบว่าเราไปคิดจริงจังพอเขาเล่นเล่นนิดหน่อยเราเจ็บตัวไม่ได้เราจะไปต่อยเขาอย่างนี้มันไม่ใช่
อืมอืม แต่ผมเห็นคุณประจำนะสวนกับคุณหลังอ่ะ
ผมสวนหมดใช่หลังคนเดียวผมหมั่นที่สุดแล้วไอเด็กเป็ดเนี่ย
เจมส์เนี่ยเจมส์
ไอเจมด้วยไอเหี้ยนั่นน่ะหลายรอบแล้วผมไปเอาขาตั้งกล้องบ้านมาวันนี้มันเตะหลังผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
อืม
เอ้ยเอาแล้วทำไมเราทำงานน่ะ
แล้วมันตะกี้มันตาม
ไม่รู้มันผมไปตบมันก่อน
รายได้ของมันประมาณเท่าไหร่ในช่วงพีคๆเลยนะ
โอ้ผมผมเคยได้เยอะสุดรวมๆกันนะที่แบบว่าไม่ได้แบ่งว่าของใครเป็นของใครนะรวมๆกันคือได้ประมาณ
อ่าอ่าอ่า
สองหมื่น สามหมื่น นะต่อเดือนเมื่อก่อนนะอันนี้หมายถึงเมื่อก่อนตอนที่ว่ามันพีคๆ
โอ้
YouTube กำลังแบบว่ารุ่งๆมีช่วงหนึ่งที่ผมไปพากันเล่นเกมฟาร์มอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับพวกเทรดหุ้นเกี่ยวกับหุ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอ่ะผมมีเงินใช้แบบโอ้เหลือเลยอะแบบใช้แบบไม่ต้องเก็บอ่ะถ้าตอนนี้กลับไปในช่วงนั้นก็อยากเก็บเงินพวกนั้นไว้อยู่นะเออแต่ว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าหุ้นมันก็สลายไปหมดแล้วตอนนี้
อืม
เกมมันล้มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เกมมันล้มก็เมื่อก่อนเนี่ยพวกผมอ่ะจะเล่นกันหมดเลยนะในบ้านอ่ะจะเล่นกันหมดทุกคนเลยช่วงที่มันเริ่มร่อยหรอแล้วคือว่าเกมมันแตกเสียเงินกันแต่มันเหมือนมันเหมือนไม่เสียเออมันก็เหมือนเราได้กำไรมาแล้วอ่ะใช่ไหมเออ
อืม ใช่เราได้มาแล้วแต่เรายังเล่นต่อไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นก็เที่ยวพัทยากันทุกวันเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ใช่ไปเที่ยวแบบนั้น
อ๋อ
ก็คือไปเที่ยวพักผ่อนตามแบบว่าโรงแรมเที่ยวเกาะลงเกาะล้านทะลงทะเลอะไรอย่างงี้ตอนนั้นก็มีความสุขนะพูดถึงอ่ะใช่มันก็มีความสุขมันก็ไม่ได้น่าเสียดายอะไรขนาดนั้นหรอกใช่
อืม ก็คือเสพสุขไป
ใช้เงินเยอะไหมต่อวัน
เมื่อก่อนนี้ประมาณวันหนึ่งก็มีหมื่นห้าขึ้น
โอ้โห
ใช่
ไอ้เหี้ยใช้เป็นเดือนเลยนะเนี่ยไอ้สัตว์ใช้เป็นเงินเดือนกูเลยอ่ะ
มีหมื่นห้า ใช่
เออ
เพราะว่าเราคิดว่าเงินมันมาให้เราแบบง่ายๆอยู่แล้วเราไม่ต้อง
อืม
ซีเรียสใช่ไหมล่ะมีมื้อที่ต้องกินข้าวเนี่ยเราจะคุยกันแล้วว่าแล้วจะเป็นแบบนี้ทุกรอบหรือเป่ายิงฉุบถ้าใครแพ้ก็คือ
อืม
จ่ายอ๋อ
จ่ายหมดยกโต๊ะผมเคยจ่ายเยอะที่สุดนะถ้าที่แบบเคยเล่นเกมอันนี้มาจ่ายค่าข้าวไปประมาณ ห้าพัน กว่าบาทอะพี่ปาล์มน่าจะเยอะสุดแล้วมั้งประมาณ แปดเก้าพันอะ
กินอะไรกันทั้งขนาดนั้น
ก็มันก็พวกอาหารทะเลอะเราไปเน้นแบบ
เออ โอ้อาหารทะเลนี่ กุ้งเป็นถังเลยมั้งเนี่ย
ไม่แต่พี่
ก็เหมือนร้านอาหารดีๆ
ใช่ร้านอาหารดีไง
อืมก็เริ่มมีข่าวมาแล้วว่าเกมเนี่ยจะปิดตัว
ใช่ใช่ใช่มันเริ่มราคาตกแล้วตอนแรกเราคิดว่าตกเนี่ยมันให้คนโกยหรือเปล่ามันให้คนแบบโกยของมันหรือเปล่าอะไรอย่าง
อืม
เออเออ
งี้ไง
อ๋อ
เราก็ยิงซื้อเข้าไปอีกทีนี้
แต่สรุปตกจริง
วุบ หมด ทุกวันนี้ก็ เหลือแค่ความทรงจำแล้วเออไม่มีแล้วไอ้เงินพวกนั้นก็แห้งแห้งเลย <laughs> แทบร้องแม่บอกให้ขายตอนมันยังมีราคาไม่ขายจัดเงียบยังไงล่ะเหลือสองร้อย เสียความรู้สึกจัดทุกวันนี้ก็เหลือแค่ความทรงจำแล้ว
แล้วตอนนี้ไอ้ทำงานอะไรอยู่
ก็ทำ YouTube ครับแล้วก็เปิดร้านขายของยี่สิบให้แม่เมื่อก่อนแม่เขาก็ไปทำงานกับพ่อนั่นแหละแต่ว่าแบ่งงานแบ่งหน้าที่กัน
แล้วคิดยังไงทำไมถึงต้องเปิดร้าน
ขายของยี่สิบไปเหรอ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ ส่วนตัวผมว่าผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าแม่ผมเขาอยากเปิดผมก็เลยตอนนั้นขายป่ายางที่สุราษฎร์ได้
อืม
แบ่งพ่อพี่สาวแล้วก็ผม หลายๆคนอยากเห็นพี่สาวผมตอนนี้นะเพราะว่ามันเคยมีคนเคยเห็นพี่สาวผมรูปตอนเด็กเออแล้วมีคนอยากเห็น เออโอเคติ้งขึ้นแล้วเนี่ยอยู่แต่แถวนี้แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนวะเนี่ย
แต่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวเนี้อ่ะ
เออนั่นแล้วก็มาเล่ากันต่อแล้วก็คือขายที่เป็นสวนยางก็ไม่ผมไม่แน่ใจแล้วว่ากี่ไร่นะแต่ว่ารวมๆแล้วได้ที่แบบว่าพ่อเขาจัดการมาก็คือคนละสี่แสนห้าประมาณล้านห้าประมาณนี้เออล้านสี่ล้านห้าใช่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 แบ่งเท่ากันก็อยากให้พ่อเขาไปทำเรื่องของเขาด้วยพ่อก็ไป
อ๋อก็แบ่งให้สามคนแบ่งสามคน
ได้เงินแล้วเขาก็ไปลงทุนเกี่ยวกับเครื่องเสียงอะไรของเขาเกี่ยวกับเวทงเวทีอะไรเขานั่นแหละ
อืม ก็เครื่องมือทำมาหากินของเขาต่อไป
เออใช่ใช่ใช่อันนี้ของผมผมก็เอามาลงให้แม่ประมาณนี้พี่สาวก็พี่สาวก็ทำเครื่องเสียงเหมือนกันนะ
อืม
พี่สาวผมมีแฟนเป็นคนทำเครื่องเสียงแล้วเขาก็เหมือนว่า
ขึ้นรูปแฟนด้วยเปล่า
แล้วแต่ หาเจอไหมล่ะ <laughs> เออแหละเขาก็ทำเครื่องเสียงเขามีแบบพวกตีตู้ลำโพงใส่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ไอ้นี่เรียนจบมอะไรมา
จริงๆแล้วผมไม่ได้จบมนะผมจบแค่ป หก เองตอนแรกผมก็เรียนไปถึงมสองนั่นแหละแต่ทีเนี้ยผมมาอยู่กับพี่ปาล์มแล้วผมติดถ่ายคลิปไงผมสนุกกับมันไงตอนนั้นอ่ะผมก็เลยตื่นสายด้วยแล้วแบบนอนดึกมันจะมีอยู่ช่วงนึงถ่ายคลิปค่ำบ้างเช้าบ้างนอนเช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมันไปอ่ะมันไปได้แต่ผมไม่ไหวด้วยไงผมเป็นคนที่แบบว่าขี้เซาอยู่แล้วชอบนอนเออเป็นคนชอบนอนก็เลยแบบบอกแม่ว่าโอเคผมผมไม่อยากเรียนแล้วผมอยากทำงานดีกว่าสรุปแล้วคือผมออกตอนมสองจริงๆแล้วคือวุฒิอ่ะ มันเป็นปหกใช่แต่ว่า ถ้าจะเรียนต่อก็อยากอยากเรียนอยู่นะเออพูดถึงอ่ะ
อืม
แต่แนะนำให้เรียนดีกว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จได้ไกล
ไปไกลกว่าเขา
เออใช่
กว่า
ใช่
ใช่อาจจะมีหน้าที่ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็รับใช่
อะไรเงี้ยนะครับ แต่ทุกทุกอาชีพทุกงานส่วนใหญ่อยู่ที่ความพยายาม
ใช่ครับ
อืมใช่ใช่
ช่อง YouTube
อ๋อช่อง YouTube ตอนนี้ก็มันอาจจะลงคลิปไม่สม่ำเสมอบ้างเพราะว่าผมมีคนตัดแค่คนเดียวก็คือเจ๊แล้วผมอะตัดตัดเป็นจริงๆนะแต่ผมก็ มันตัดไม่รู้เรื่องเออผมแต่ละเจ๊เขาตัดเป็นแล้วเขามีหน้าที่คือเปิดร้านตัดผมบางทีเขาก็ไม่ว่างแต่ผมก็มาช่วยใส่เอฟเอฟเฟกต์พี่นายก็ช่วยพี่คอนเทนต์ก็ช่วยกันหมดสามคนเนี่ยมีแค่สามคนนี้เท่านั้น
เนี่ยแต่คนเนี้ยเขาเรียนตัดต่อมาเลยนะเนี่ย
เอออันนี้เรียนตัดต่อผมให้ตังค์เขาไปเรียนสามหมื่นเพื่อเรียนตัดต่อ
อืมใช่ครับผมดันไป จีบครูผัวเขาต่อยปากเขาด้วยพอ
โอ้โห
เออแต่แต่แต่เจ๊เขาดีอย่างเขาเป็นวัยเออเขาจะ
ดีอย่างเดียวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็หมายถึงไง
โอ้ทุกอย่างคือแย่ไปหมดเลย
เอ้า
ไม่หมายถึงไงก็คือพี่ก็คือเรียนรู้ไวอ่ะเออเรียนรู้เองอ่ะเออเรียนรู้เองดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆนะเด็กๆที่แบบว่าคนแบบรุ่นรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าอยากตัดวิดีโอเออวิดีโอวิดีโอเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำดูลองเริ่มดูโทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็สามารถถ่ายคลิปตัดต่อคลิปได้แล้วเออสามารถทำ
ใช่
YouTube เป็นของตัวเองได้
ขนาดคอมเราจะเจ๊งก็พงคอมเราไม่ค่อยดี
ใช่คอมเราแม่งจะเจ๊งอยู่แล้วทุกวันนี้อาทิตย์ที่แล้วที่ลงคลิปไอ้ทำรถนั้นไปอ่ะซ่อมล่าสุดน่ะเอาอีกแล้วเริ่มกระตุกอีกแล้ว
เออ
<laughs> เริ่มมีอีกแล้วเริ่มงอแง
เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่อ่ะ
อืมไอแต่แต่เครื่องนี้มันอยู่อยู่กับผมตั้งแต่ผมอยู่กับพี่ปาล์มนะแรกๆอ่ะเออมันนานแล้วมันนานแล้วนาน
แต่นี่
โอ้ยเกินกี่ปีแล้วล่ะ
แล้วจริงๆ ประมาณสี่ห้าปีนั่นแหละรุ่นรุ่นเดียวกับผมนั่นแหละเออก็ตอนนี้อาจจะลงคลิปไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับตอนนี้คอมเราอยากอยากได้ใหม่อยู่นะแต่ว่าตอนนี้เพิ่งเปิดรับรายได้กับ YouTube ไงมันยังได้เงินไม่แบบว่ายังไม่พอที่จะซื้อเครื่องใหม่ได้เออก็พยายามทำอยู่ก็ช่วย support พวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปดีๆให้ดูเรื่อยๆกันนะฮะขอพูดอย่างหนึ่งก่อนว่าอันเนี้ยพวกผมเพิ่งเคยทำรายการแบบว่านั่งสัมภาษณ์อย่างนี้กันเป็นครั้งแรกก็ต้องขออภัยด้วยถ้าพูดตะกุกตะกักพูดไม่ฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็ขอโทษเพราะว่าพวกผมเพิ่งเคยทำกันแบบนี้เจ๊กับพี่นายก็เพิ่งเคยมานั่งพูดแบบจริงจังอย่างนี้ที่พวกผมถ่ายมาที่ผ่านๆมาก็คือเป็นแนวแบบปั่นๆ entertain มากกว่าแต่นี่มันคือการพูดคุยกันแล้วก็ต้องจริงจังมากขึ้นผมก็จะปรับไปตามอายุของผมแล้วกันเนาะคอนเทนต์ก็จะไปตามอายุของพวกเราให้มันโตยิ่งขึ้นฝากทุกคนคอย
อืม ครั้งแรก อืม
support ช่องพวกผมด้วยนะฮะว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เพราะว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันดูแบบว่าติดเล่นไปหน่อยเดี๋ยวจะปรับปรุงให้ทุกคนนะฮะก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวพวกผมจะทำให้มันดีกว่าคลิปผ่านๆมาแล้วกันที่ผ่านมาก็เดี๋ยวจะพัฒนาตัวพวกผมไปเรื่อยๆแล้วก็ดูก็จะได้โตตามวัยของพวกผมไปด้วยนะฮะก็เดี๋ยวมี
อ่า
คิว แอนด์ เอ ด้วยถ้าใครอยากถามอ่า คิว แอนด์ เอ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
แล้วเราจะมาตอบในคลิปต่อไปเนาะ
โอเคใช่แล้วก็คลิปสัมภาษณ์ก็จะอาจมีเอาคนนู้นคนนี้มาสัมภาษณ์บ้างนะครับผม
อืม อืม พูดคุย
แต่ว่าใช่ก็เป็นแบบคนที่เรารู้จักแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องแบบว่าช่องใหญ่ๆหรือจะไป collab กับใครผมทำไม่เป็นหรอกก็อย่างน้อยๆก็ยังมีพื้นฐานคนที่เคยมาจากพี่ปาล์มมาจากพี่ตีพี่เจมส์ก็ยังมาติดตามผมผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณจริงๆก็ขอบคุณพี่ตีพี่ปาล์มนะฮะก็คือพี่เจมส์ด้วยทุกคนย่าแม่นกปะก็ขอบคุณนะฮะก็ที่คอย support กันเนี่ยล่าสุดก็ไปยืมขาตั้งกล้องเข้ามาเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อซื้อไม่ทันไปเอารถมาด้วยเออแล้วใครอยากดูคลิปรถนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปรถให้ดูถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์มาแล้วกันคลิปทำอาหารคลิปสัมภาษณ์คลิปรถอะไรก็ว่ากันไปอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกัน
โอเคครับสำหรับวันนี้ เราก็ปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ
อ่าใช่
เพราะว่าเจ็บคอแล้ว
เออผมอันนี้ผมไม่ได้โกหกจริงๆผมเจ็บคอแสบคอมาก
ไม่แต่ แต่อันเนี้ยเป็นเทปแรกเนาะที่เราเรามาทำกันแบบเนี้ยแล้วมันก็
เออแล้วแล้วมันต้อง
มันก็ยังไม่ค่อยชินอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือน
ผมกับพี่เนทก็ก็ยังแบบตะกุกตะกักนิดนึงอืม
อืม ทั้งสามคนนั่นแหละตะกุกตะกักกันอยู่
ใช่แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี ห้าดีกว่าเนาะ
เออแล้วเดี๋ยวจะทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
อ่า
subscribe ช่อง ไอขี้กระตือกด้วยนะครับก็ตอนนี้ยังเป็นไอขี้กระตือกเหมือนเดิมอยู่นะฮะก็ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะฮะ ก็ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย